นี่เดี๋ยวมึงดู
ไหน
โอ้ยวิวิธีนี้นะ โคตรเนียนเลย
ไหนวะ
เดี๋ยวเก็บแตงโมดิ
หรือกูต้องเอาแตงโมออกมาไหมเนี่ยตะกร้าแตงโมอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่
มันจะแบกเว้ยแล้วก็เวลานอนเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะมันวิ่งมาข้างหลังอะ อ่ะมึงแบก
แล้วก็หันหน้าไปไง
เออมึงหันหน้าออกอะแล้วก็หันแบบเท้าเข้าข้างในเว้ยอะ
เออ แล้วทำไงต่อ
พอแบกใช่ป่ะมึงมึงสมมติมึงจะหันหน้าออกอะสมมติมุมมุมอยู่ข้างหลังใช่ป่ะแบบจะเอาเท้าไว้ข้างหลังอะแล้วก็มึงกด
เออ เออนี่ไง เออ
เป็นตรง อื่นๆอะ อีโมอื่นๆอะเออ
อื่นๆเหรอ อีโม อื่นๆอ๋อ
อื่นๆแล้วก็นอนอยู่บนท้องอะเห็นป่ะ
นอนอยู่บนท้องอ๋อตรงนี้เหรอ
เออเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะ <laughs> ว่ามันเนียนป่ะ
<laughs> เออโคตรเนียนเลยว่ะ
เราเราควรถอดชุดไหมเพราะมันชุดดำอ่ะ ให้มันเป็นสีเนื้อได้ป่ะ
เออเออถอดชุดถอดชุดต้องถอดชุดว่ะ
โอเค มึงว่ามันเนียนป่ะมันลอยอยู่นะ
เออเนียน
มันน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่
ได้ได้อยู่นะเอาแต่ถ้าขึ้นมามันก็หายใช่ไหม
โอเค ใช่มันจะหายคือประเด็นคือ
ถ้าเรานอนตรงนี้อะนอนตรงนี้เอ้ยตรงนี้ก็เนียนนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เนียนหัวมันโผล่เนี่ย
เออไม่เนียนว่ะหัวโผล่
คือเราถ้าถ้ามันเอามือลงแล้วอ่ะมันจะไม่ได้ละปัญหาคือกว่าเราจะมาเอาแตงโมได้แม่งโคตรไกลเลย
อ๋อ ไกลมากไกลจากที่ทำมาก
เออคือทุกตาคือแบบมึงนอนไว้แล้วอ่ะมึงต้อง กลับมาเอาทุกรอบมาพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็เอาไปกันเลย
คุณต้องเปิดอันนี้ไหมแม่นอนอยู่บนท้องเนี่ย
ไม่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 รอรอไปตรงนู้นก่อนดิ
เปิดเปิดไว้ไงเออก็เปิดแล้วไว้เอาทิ้งไว้ไม่ได้เหรอ เราตรงนู้นดีกว่า
ไปเปิดตรงนู้นดีกว่า กูไม่แน่ใจว่าถ้าขับรถมันจะหายป่ะวะมันจะเอามือลงป่ะ
เอา
มันถือพวงมาลัยนะเว้ยได้ป่ะ
ไหนกูดูดิ
เฮ้ยได้อยู่มันไม่ได้ถือเออมันไม่ได้เออมันไม่ได้จับพวงมาลัย
เอาเหรอ เออ
mark mark mark
เออกู mark ให้ ตรงไหนนะเราไปทำตรงไหนแล้วตอนเนี้ย
ตรงตึกข้างกาลาดเลย
หกสามแปด คือค่ากระดาษหกสามแปดเอาค่ากระดาษเหรอ
เออเอาเอาตรงไหนดีวะ
กูว่าหกสามแปดก่อนไหม
งั้นก็ไปตรงเออไปไปก็ได้โคตรไกลเลยอ่ะ
เออ โคตรไกลใครโดนนะสิบห้าจุดอะ
<laughs>
เด็กใหม่โดนเล่นแล้ว
ไม่เห็นหรอกตำรวจไม่เห็นหรอก
เออ
ไอเอ็มมึงนอนตรงไหน
ไหนกูจะนอนตรงนี้ไงเออ
ตรงนี้เลยปะ ข้างปูเลยปะ
ข้างปูนเลยดิเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หรือว่ามุมนี้หรือว่ามุมนี้
มุมนี้มุมนี้มุมนี้กูว่ามุมนี้เนียนเชื่อไหม
มึงมึงหันหน้าออกยังไงอะมึงเอาก่อนมึงเอาก่อน
นี่ไง
มึงเอาก่อน
กูก่อนใช่ไหม
ใช่ มึงมึงมา ข้างในได้ปะ
นอนอยู่บนท้องนี่ไงนี่ไง
กูว่าเห็นว่ะ
ไม่เห็นหรอกมึงเชื่อกูไม่เห็น
เห็นเนาะ
มันเด่นๆยังไงไม่รู้
อ่ะ
เออไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวมึงว่าเห็นปะล่ะเนี่ยมึงดูดิ
มันไม่เห็นหรอกมึงเชื่อกูไหม
ครับ เป็นไงเนียนปะ
เออเรียนอยู่เรียน
เออบอกเลย
โอเคเอาเลยเอาเลยจบเลย
ขอมึงจกจกให้ได้ก่อนจกให้ได้ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วมึงก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรแค่นั้นแหละ
<coughs> งั้น
แบบว่าให้มันค้นก่อนอะแล้วบอกว่า
เออ
เออจกให้ได้นะเว้ย
ไม่มีปูน มันกิฟให้ใครก็ได้เนี่ยสองคนเนี้ย
เออ
เอ้ามันเฟล
เนียนไม่เนียน
เอา
โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ที่มึงแล้วตอนเนี้ย
เหลืออีกอันเดียวต้องรอครูดาวนะเว้ย
<laughs>
ตั้งใจจริงๆเลย
ตั้งใจแล้วมันจะพลาดเว้ยกูว่าละไอ้เหี้ย
อ่านกูว่าแล้วไอสัตว์ไม่คูดาวอีกแล้ว
เฟลไอ้เหี้ย
มึงวนไปไหนนายท็อป
<laughs> วนนานวนนานใจเย็นดิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นแน่นอน ใครแม่งจะสังเกตว่าตรงเนี้ย
อ่า
แตงโมไอ้เหี้ย
วันนี้มากับแตงโมเฟลไปหนึ่ง
โอ้โห
อ้าวมาอีกแล้วเฟลละไหนว่าเด็กเทพวะ
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
อ้าว
เอ้า
จ้วงต้องจ้วงยังยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นใช่ไหม
อะไรของมึงเนี่ย
ยังไม่ขึ้น
ได้อยู่ปะ
โอ้โหเฟลว่ะ
ได้อยู่ได้ อ้าว
โอ้
เดี๋ยว
เอาเฟลอันสุดท้าย
อะไรวะ
เรียกว่าเด็กเทพไอเวนเอ
เอาเฟลอันสุดท้าย
ต้องให้มืออาชีพไปทำหรือเปล่าเนี่ย
้ย
ใจเย็นๆกูกำลัง
ไอเอ็มมึงอะต้องไปจกมึงอะมืออาชีพ
เออ
อาชีพพี่อะไร
อาชีพจกปูนอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> ก่อสร้างก็ไม่เอาแล้วมันจะกูไปจกปูนอีกเหรอ
เออ
ไม่เห็นมาเลยครับ
เฮ้ยถ้ามันเจอเจอกูนี่มันเอาเงินกูไปแน่นอน
ไม่มาอะไรก็มึงไม่จกมันไม่มาหรอก
เอาเหรอ
เออ
มันจะมาตอนมึงได้ปูนอะมันจะแจ้งเตือนตอนนั้น
เออ เคสมันจะขึ้นตอนนั้นไง
เออ
ตอนมึงยืนตอนมึงยืนแข็งอ่ะ
อย่าแล้ว
ยืน
แม่งมือ
รอมึงนาน
ล็อกขา
ดีแสดงว่ามืออาชีพจริงๆครับ
แล้วเนี่ยครับ กูนอนจนเป็นตะคริวแล้วนะ
เร็วดิ
ใจเย็นแป๊บนึง
อย่าเร่งอย่าเร่งเดี๋ยวมันพลาด
หนึ่ง สอง
สอง
โอเคสองทีมาเลยว่ะ
ได้ปะ
เอาว่ะ เย็ด
อ๋อ
เยเดอโอเค
เคโอ้โห ขิงหน่อยดิ
ชชั่นเชิงอ่ะของมันอยู่ที่ชั้นเชิง
เนี่ย <laughs> ขิงนี่ไม่ใช่ขา
<laughs>
มาปะ
ไอ้สัส
กูว่ามาเชื่อไหม แต่มันจะรอข้างล่าง
กำลังถูกล็อกขา
เออ
ไหนว่าไม่มีเสียงหวอเลย เฮ้ยมา
มาแล้วมาแล้ว
มา
มามา
มาแล้ว
แล้ว
มึงรอข้างบนนี่แหละมึงไม่ต้องลงไปแล้วก็
เฮ้ยมากิฟก่อนมากิฟก่อน
มึงมึงคุยกับมันอะ
กูว่ามันไม่เห็นอะมึงเชื่อกูไหม
ถ้ากูคุยถ้าว่าถ้าถ้าคุยนี่มันรู้อ่ะ
ไม่รู้
มันรู้อะ
ไม่รู้
หรอก
มึงก็บอกไม่ได้ไปมันมันคิดว่ามีอีกคนวิ่งหนีหรือเปล่ามันอาจจะคิดแบบนั้นนะเว้ย
มึง เออ เออ
มันจะขึ้นมาไหมอ่ะ
ขึ้นมันขึ้น
ขึ้นมาดิ มึงมายืนข้างข้างปูนเลยยืนข้างปูนเลย
เดี๋ยวกูดู เดี๋ยวดูก่อนดูดูก่อน
มึงจกอีกรอบหนึ่งได้ปะ
ยัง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 มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
งั้นมึงก็ยืนยืนอยู่ข้าง
มานู่นเร็ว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 
มันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้
คันเดียวคันเดียว
คันเดียวจะมาวิ่งตามกูเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขับขึ้นว่ะขับขึ้นว่ะ
ขึ้นมาไหม
ขับขึ้นนะขับขึ้นขับขึ้น
มึงมึงยืนแถวแถวรถก็ได้
เออ เออเล่นโทรศัพท์ไปเล่นก็ได้แบบถ่ายรูปดิ
เออ
เออ
อยากจกปูนไว้
ผมกำลัง ผมกำลังจะโพสทวิตเตอร์เลย
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาแล้วเว้ย คันคันเดียวคนเดียวปะ
โอ๊ยมาขึ้นคันนี้ว่ะ น่าจะคนเดียวนะ เฮ้ยสองคันสองคัน
เฮ้ย สองคัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เอา
เอ้ายิงเลย
เอ้า
เอามันยิงได้ไง
ว่ะ มึงคุยกับมันดิไอ้ท็อป
เอา
<coughs> เอ้ายิงทำไมครับคุณตำรวจ
<laughs>
เอาวันนี้ตำรวจเลยเนี่ย
โอ้โห
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับคุณตำรวจ
เอาตำรวจเลยวะมันไม่เห็น
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปท็อปมึงมายืนใกล้
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณค้นตัวผมเลย
มายืนแถวแถวปูได้ป่ะกูอยากรู้ว่ามันจะคุยอะไรกันอ่ะ
เออ
คุณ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 
เออ
คุณคุณค้นตัวเลยคุณค้นรถผมเลย
มายืนตรงนี้ได้ไหมวะกูอยากฟังเสียงอ่ะ
คุณ
มันว่าไง
ผมไม่ได้ดึงผมดึงอะไรผมไม่ได้ดึงอะไรเลย
<laughs>
เอาเอา
เอาจับ
โอ้
เอาเอา
มึงกันน่ะ
คุณตำรวจทำอะไรอ่ะโอ้โอ้
เอา
คุณตำรวจใช้ความรุนแรงกับผมทำไม
มึงบอกไม่ได้ทำดิ
ผมไม่ได้ทำอะไรเอ้าคุณตำรวจทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อยล็อกรถเอ้ยล็อกว่ะโดนล็อก
เอาให้มันค้นตัวดิ
เฮ้ยมาอีกคันมาอีกคันมาอีกคัน
มีโดนล็อกด้วย มาไม่คันไม่คัน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่คันด้วยวะ
มึงบอกคุยกันก่อน
ผมทำอะไรผมทำอะไร
ไอ้ไอ้ท็อปไอ้ท็อปมึงมึงมึง
ผม
มันค้น
มายืน
ทำอะไร
ตัวอยู่มันค้นตัวอยู่
ใกล้ๆดิ กูอยากรู้อ่ะ
<laughs>
มาอีกละ
ไม่ไม่คันละ
พื้นที่เสี่ยงอะไรผมไม่ได้เสี่ยงอะไรเลยคุณตำรวจ
มันค้นตัวมึงแล้วเชื่อไหม ไม่แล้วไม่ค้นละ
ค้นเลยผมไม่มีอะไรเลย
มาอีก
ไอ้แก่มาไอ้แก่มา
มาสองคนด้วย
ไม่เออเดี๋ยวผมจะหนีไงผมจะหนีไงผมขอเล่นหนีได้ไหมอะ เอ้าก็ผมไม่มีของอ่ะคุณค้นเลย
<laughs>
ก็ก็ก็คุณบอกว่าผมอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงผมขอเล่นเคสสองไง take สอง take สอง
<laughs> ถ้ามันไม่ให้ล่ะ
มึง
มันต้องมี take สองมันต้องมี
ไอ้ท็อป
take สองคนอื่น
มึงแต่งเดินมาใกล้ๆดิ
เออเดินมาใกล้กูดิ
ก็
แถวๆปูนอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยไง
เฮ้ยมึงแต่งเดินมาใกล้กูดิ
ผมเล่นโทรศัพท์คุณถามคุณตำรวจโทนี่มาถึงยิงผมเลยนี่คุณเนี่ยคุณตำรวจอะไรนะ เนี่ยคุณคุณ
อาหลับ
อาหลับอาหลับ
คุณตำรวจอาหรับยิงผมล่วงเลยเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยมึงเดินมานี่ดิอยากได้ยินเสียงว่ะ
มันคุยอะไรกันวะน่ะ
ก้อนปูนทำไมครับ
เออ มึงคุยอะไรกันวะน่ะ
ผมเห็นครับก้อนปูนทำไมครับ
อ้าวมันชี้ด้วย <laughs> ไอ้แก่ชี้
ผม
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมรู้ครับว่ามันผิดกฎหมายแต่ผมไม่ได้ทำอะไรไงครับคุณตำรวจ
เออไม่ได้ทำบอกงี้
<laughs> เออ
เอามันชี้แล้ววะน่ะ
โอ้โหผมผิดผมผิดได้ไงอ่ะคนอื่นอาจจะทำก็ได้คุณคุณคุณตำรวจ
ผมเพิ่งจะมาบอกเลย
เออมึงเพิ่งมาไง
ผมเพิ่งจะมาครับคุณตำรวจ
มายังไม่ได้ทันจกปูนเลยครับเนี่ย
เออเนี่ยมึงแต่งเดินมาแต่งเดินมา
เออเนี่ย
เฮ้ยมึงขยับมึงอย่าขยับดิมันมึงไอ้ขยับไอ้เติ้ล
ไม่ได้ขยับของกูไม่หันไม่เห็นนะ
ทำไงอ่ะให้ผมทำไงผมก็จับคุณไม่ได้สิงั้น
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อผมจะขอเล่น take สองไงเดี๋ยวคุณตำรวจก็ไล่จับผมไง
เทคสองคือ
คือไล่ขับรถจับผม
<laughs>
ฟังฟัง
ฟังเอ้ยเออมึงเข้ามาอีกกูไม่ได้ยิน
เข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกเข้ามานี่ใกล้ๆเลย
เออใช่
ก็ไม่แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรผมผมบริสุทธิ์ไงผมเลยอยู่
มึงเดินมามึงเดินมา
<laughs> ตำรวจร้อนตำรวจร้อน
มาทางซ้ายดิ
โอเคครับโอเคครับงั้นก็เจลเลยครับงั้นอ่ะงั้นอ่ะ
เดินมาทางซ้ายดิ เอาเจียวได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ให้กูเล่นอ่ะ
โอ้
เอ้า
เฮ้ยเราไม่ไหวละ
มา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 
ไม่ไหวแล้วเพื่อนเราโดนว่ะเราเอาไม้ทุบตำรวจไหม
ไม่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 
เอาไว้เอาไว้ ได้ได้ครับได้ครับ
คราวหลังไม่ให้แบบนี้
<laughs>
อ๋อมันจะให้เล่นเหรอ
ไอ้ท็อปมึงต้องมายืนใกล้ๆพวกกู
ไม่เออมันมันจะให้เล่น
เออกูมันได้ยินเว้ย
เว้ย
เมื่อกี้กูยืนอยู่ตรงรถอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มึงก็ค่อยๆเดิน
พลาดว่ะ
เออค่อยเดินมาดิ
เดินมาให้มันพามาตรงปูนไง
เอาวะมันไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
มึง ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่แต่ตอนเนี้ยมึงมึงหนีให้รอดก่อน
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง ทำไมเสียงรถอยู่ข้างใต้ดีวะ
มันทำอะไรวะ
รถกูติด
เอาหรอ
รถใครติด รถติด
รถกูติด
มันก็รถติดอยู่แล้วถ้าติดไม่ติดมึงจะไปยังไงล่ะ
ช่วยดันหน่อยดิ
ไอสัตว์รอ
ช่วย
มึง
ตำรวจ
ดันหน่อยคุณตำรวจ
ไม่รอดแล้ว มึงไม่รอดแล้ว
ช่วยดันหน่อย
มึงไม่รอดแล้วมึงยอมเหอะ กี่จุดวะน่ะ
เอากูตกมาได้ไงอ่ะ
อะไร
กูตกมากูตกมา
ตกอะไร
ตกตึก
เอา เฮ้ยใครวิ่งขึ้นมา
เออ
กูกู
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปมึงมานอนตรงพวกกูเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าตำรวจ
เออ มึง ไหน
เนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยขวามือแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาฮะ
อะไรวะน่ะไอ้เหี้ยมันเห็นกู
อะไรน่ะ เอา
คุณ สองคนทำอะไรฮะมัน
เห็นไหมเห็นเหรอ
มันเห็นกู
ชิบหายละ
แล้วขึ้นมาแต่มันรู้วะอยู่ดีมันรู้เลย
ไม่มันเห็นขากูไง
เราทำอะไรกันฮะ
ทำอะไรกันฮะ
ผมขออนุญาตจับกุมฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตำรวจเดี๋ยว
มึงอะไรเนี่ย กูไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวดิขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
หนีดิหนีดิ
ขอเล่นก่อน
กูหนีอยู่
ไอ้เหี้ยมันตามกู ไอ้เหี้ยมันตามกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งเลย ไอ้สัตว์กูโดนแล้วกูโดนตึก
ไอ้เหี้ยเอ็มไอ้เอ็มโดนไล่หน้ากูเนี่ย
เฮ้ยมันเฮ้ยมันโดนตามกูมามันโดนตามกูมา
ให้กูทำไงวะ
ไอ้เหี้ยตำรวจล็อกมึงมารับกูดิ มารับกูเร็ว
ไอเอ็มวิ่งอยู่กลางถนน
มารับกู
รับยังไงรถกูติด
เนียนอยู่เนียนอยู่
เอาแล้วให้กูไปไงเนี่ย
ไม่รู
มัน้วิ่งตามกูมาเฮ้ย
ก็
ฮัลโหลไอ้เติ้ล
เฮ้ยหาวอ่ะหาวอ่ะกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เติ้ล มารับกูหน่อย
ขึ้นอยู่ข้างบน
เดินดูมันดิดูมันดิ
มันตามกูมาแล้ว กูจะตาย
กูไม่เห็นกูจะช่วยยังไงอ่ะ
อย่าปูอยู่ที่กูปูอยู่ที่กู ไอ้เหี้ย มึงอย่าไอ้ตำรวจมันจะยิงกูมันจะยิงกูยิงกูไม่โดนกูจุกกูจุกจุก จุกแล้ว
เฮ้ยใครเดินอยู่บนหัวกู
ได้ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยทางทันไอ้สัตว์ทางตันไอ้เหี้ยโดนยิง
เฮ้ยใครเดินอยู่บนหัวกู
เดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยว เดี๋ยวขอเล่นก่อน โอ้โหคุณตำรวจขอเล่นก่อนดิ เฮ้ยขอเล่นก่อน จะจับผมอย่างนี้ไม่ได้
หลายรอบแล้วนะคุณอ่ะผมตามตัวคุณอยู่
หลายรอบอะไรไม่รู้เรื่อง
ผมตามตัวคุณอยู่คุณรู้ไหม
ไม่รู้ คุณตำรวจคุณทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องพูดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ไป
เฮ้ย
เพื่อนคุณอยู่ไหน
วิ่งมาทางนั้นได้ไงอ่ะ
โอ้โหมาเป็นลังเลยนะ
<laughs> เปล่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดไอ้เคียแม่งขึ้นทางนั้นได้ไงวะ
มาเป็นลังเลยนะโอ้โหแตงโมเฮียอะไรไปอยู่ข้างบนนู่น
เป็นไงเอ๋
<laughs>